สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพิรพัฒน์ทองสุขครับ
ผมธัชชัย มูลมิรัตน์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอการกลั่นน้ำมันแบบดิบนะครับ 1. ก๊าซปิโตรเลียมหรือก๊าซหุงข้าว ใช้เป็นเชื้อเพลิงในครัวเรือนครับ 2. เนฟทาเขาใช้เป็นสารตัวต้น ใน จุลสหกรรมปิโตรเลียม เคมีนำไปผลิต เบอร์พลาสติก เป็นส่วนประกอบในการผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
3. เนทานัก เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งได้มีการผลิตเติมสารเพิ่มคุณภาพเพื่อใช้เหมาะสมกับการใช้งานครับ
4. น้ำมันก๊าซ ใช้ได้ทั้งพลังงานความร้อนและแสงสว่าง มีการปรับปรุงคุณภาพ เพื่อใช้เป็นน้ำมัน เครื่องบินมีคุณสมบัติที่ดีกว่าน้ำมันก๊าซปกติครับ
5. น้ำมันดีเซล ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
6. น้ำมัน หล่อลื่นเจลบี รวมถึงผลิตภัณฑ์ ขี้ผึ้งจากปิโตรเลียมครับ
7. น้ำมันเตา เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องจักรกล ใน การอุตสาหกรรม รวมถึง เชื้อเพลิงทะเล
8. ยางมะตอย นิยมใช้ ลาดผิวถนน ทางวิ่งเครื่องบินรวม ทั้งน้ำมาเป็น วัตถุกันซึมครับ น้ำมันดิบมีสถานะ ตามธรรมชาติเป็นของเหลว ประกอบด้วยสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอน หลากหลายชนิด การใช้พลังงานต้องนำน้ำมันดิบไปกลั่นสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอนในน้ำมันดิบจะถูกแผดเผา ถูกแผดออกมาตามจุด เครือได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ
บอกจบบอกจบ